ฟิล์มค่ะได้ปล่อยตัวอย่างหนัง SPL2 โหดซัดโหดที่จาพนมได้นำแสดงนะคะ พร้อมกำหนดเข้าฉาย 10 กันยายนนี้ค่ะ ถือเป็นภาพยนตร์ที่คนรอคอยเข้ามาฉายในไทยมากที่สุดเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับหนังแอคชั่นฮ่องกงฟอร์มยักษ์ SPL2 A Time for Consequence หรือ SPL2 โหดซัดโหดค่ะ ผลงานการกำกับของเจิ้งป๋อไช่ที่จาพนมยีรัมหรือโทนี่จานำแสดง ร่วมกับนักแสดงแถวหน้าของจีนและฮ่องกง ซึ่งหนังทำรายได้ในจีนทะลุ 500 ล้านหยวน หรือประมาณกว่า 2,700 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนะคะโมโนฟิล์มได้ปล่อยตัวอย่างหนังฉบับภาคไทยของ SPL2 โหดซัดโหดออกมาให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ตัวหนังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจหนุ่มชาวฮ่องกง คิดที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งมาเฟียแต่กลับถูกหักหลัง โดยยัดข้อหาและถูกส่งไปขังคุกในประเทศไทยทำให้ได้พบกับผู้คุมนักโทษชัยที่รับบทโดยจาพนมค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวที่ป่วยเป็นลูคีเมีย และคิดเป็นคนเดียวที่สามารถบริจาคไขกระดูกเพื่อช่วยเหลือลูกสาวของเขาได้คิดกับชัยจึงตกลงร่วมมือกันแหกคุก พร้อมทั้งจัดการเหล่าแก๊งอาชญากรด้วยกันค่ะ แต่จะบู๊กันมันขนาดไหนนั้น ติดตามได้ใน SPL2 โหดซัดโหด 10 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
สุดยอดหนังแอคชั่นที่จะหยุดทุกชีพจร โทนี่จาประกาศศักดาซัดกระหึ่มโลก SPL2 โหดซัดโหด 10 กันยายนนี้เตรียมสาดซัดในโรงภาพยนตร์
Mono 29, Motion Nonstop Channel.